หลายเดือน
ยงนะเป็นดนตรีสดยามเที่ยง
โอ้
ดึกๆก็มีบ้างนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ มาเป็นแบบธีม
ไว้ไปเป็นขาประจำบ้าง
อะไรนะฮะ
ชอบฟังเพลง ไว้ไปเป็นขาประจำนะคะ
ใช่ แบบใครว่างๆช่วงเที่ยงๆนะฮะกินข้าวไปด้วยนะอยากได้ฟังดนตรีสดก็เข้ามาฟังได้นะครับ
เสียงนุ่มๆอุ๊ยขอบคุณพี่หมวยค่ะ
เอาสีเขียนมาแข่งนะไม่ได้เขียนไม่ใช่สีเทียน <chuckles>
เย้ เพลงอะไรต่อดี
ปกติคุณนุชช
<chuckles> มีการร้องขอเมื่อกี้ก็ร้องไม่ถึงแล้วนะ
อบฟังเพลงอะไรฮะ
<chuckles>
ส่วนมากเพลงชายหญิงมีแต่เพลงสูงๆทั้งนั้นน่ะ <chuckles>
โอ้ โหด
ไม่มีเพลงไหนต่ำเลยนะเพลงผู้หญิงอะ
นี่วันนี้ดึงดันดึงดันเสียงต่ำน้องแฮมเขาความสามารถสูงจริงๆใช่ใช่
ดึงดันเหรอดึงดันเออดึงดันก็ต่ำอยู่
ขอบคุณ ดึงดันเสียงต่ำ
อืม แต่แบบร้องคนละท่อนกันเลยนะ
ขอบคุณค่ะพี่หมวยขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยเชียวพี่อ่ะแน่นอนพี่เป็นคนเรียบร้อย
เล่นดนตรีได้กี่อย่างคะคุณหมูแฮม
<chuckles> อะไรนะ
เล่นดนตรีได้กี่อย่างเหมือนเยอะเลยอ่ะ
ก็แค่สามอย่างเองฮะมี กีตาร์คีย์บอร์ดแล้วก็กลองสันทนาการอ่ะ <chuckles>
นี่ขอบคุณไลน์แม็ก อ๋อกีตาร์คีย์บอร์ดกลองนี่ร้องได้อย่างเดียว
อ่า
อันนี้อุปกรณ์เสริม
อุ้ย ต้องโชว์เลยฮะ
ดีดไม่ได้ <chuckles> อุปกรณ์เสริม
อุ้ยอยากได้จริงๆอยากได้
เห็นนางมีกีตาร์มีของฉันต้องไปรื้ออุปกรณ์เสริมมาแต่ฉันดีดไม่ได้เคาะได้อย่างเดียว
เออ แต่ว่าถือไว้ก็ได้นะเท่ดีนะฮะ <chuckles>
<chuckles> อุปกรณ์ประกอบฉาก <chuckles> สวัสดีต้ามีนค่ะสวัสดีต้ามีน
เออ อุ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณปั๊มกินด้วย ขอบคุณโอ้โหทำเป็ดนะฮะ
Your finish meeting ขอบคุณคุณเจบีขอบคุณค่ะ
ทำเป็ดทำเป็ดเออทำเป็ดด้วยทำเป็ดด้วยคือไอ้นี่
อุ้ยคุณแมวขอบคุณค่ะพี่เจทีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเอิร์ธค่ะขอบคุณค่ะ ดึงดันเนอะดึงดันไหมเอาอะไรดี
มาดึงดันดึงดันดึงดัน
ร้องเพลงก็ได้ ดนตรีก็ได้
อ่า
เป็นนักดนตรีอยู่แล้วด้วยไหมคะแบบว่าร้องดนตรีสดอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เป็นแบบนักดนตรี นักดนตรีนอนไวครับส่วนมากรับงานแค่กลางวันเท่านั้น <chuckles>
จริงเหรอมีด้วยเหรออุ๊ยขอบคุณพี่น้อยอุ๊ยขอบคุณค่ะอุ๊ยฉันลืมอ่ะ
ใช่ใช่ ขอบคุณคุณเจนะเอาคุณเจ เคยฟังไหม
เคยเคยเคยได้อยู่
นะฮะเพลงทรมานผู้หญิงอีกแล้วนะครับเพราะว่าสูงนะ <chuckles>
เออ ขอบคุณแมวเหมียวขอบคุณผีน้อยด้วย While we are meeting take place every day
ขอดึงดันริมทะเล ริมทะเลยังไงเนี่ย
เห็นเขาถือเราถือ
นอนเร็วตื่นเช้าจริงค่ะใช่
เราถือบ้าง <chuckles> ใช่ไหม
เออถือได้ ได้ ถือด้วย นะ
<chuckles> มันถือแบบนั้นใช่ไหม
ที่จริงกีตาร์ไม่ค่อยเล่นท่าปกติเท่าไหร่เล่นท่าพิสดารอย่างเดียวนะ
<chuckles> เห็นเขาถือเรา
<chuckles>
เฮ้ยเราตีลังกาได้ด้วยนะ
จริงปะเนี่ย ก็ต้องโชว์แล้วล่ะครับผมถ้าพูดมาขนาดนี้
สายโยคะ สายโยคะ
จริงปะเนี่ยโหสายสุขภาพใช่ไหมฮะ
ใช่ เราก็ตีลังกาแล้วคุณก็
โอโยคะ
ดีตีลังกาดีดกีตาร์แลกกัน ถ้าแพ้ใครใครแพ้ตีลังกาอะไรอย่างงี้
โอ้โห
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
หลังน่าจะหักนะครับผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วหลังจากนั้นนะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อ่ะเรามาร้องเพลงกันดีกว่า
<laughs> มาไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอนะฮะ เฮ้ย ตีตื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยขอบคุณคุณต้อมด้วยนะฮะหนึ่งนาที คนเราจะไม่เราจะชนะเขาสักรอบหนึ่งไหมฮะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญด้วยนะฮะ
เท่าแล้ว
เดี๋ยวเรามาลุ้นก่อนสัก1 นาทีสุดท้ายแล้วกันนะฮะแล้วค่อยร้องเพลงนะฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นอนเต็มขอบคุณมากๆทุกคนนะขอบคุณมากๆแฮมอยากรู้สมมติถ้า PK 3รอบใช่ไหมเราชนะ2แล้วก็แพ้1อันนี้คือกลายเป็นแบบเอาแบบ2 ใน 3ป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ต้องให้ครบสามหมายถึงว่าถ้าชนะสองไปแล้วยังไงก็ต้องแข่งให้ครบสาม
ใช่ไหมอ๋อ
ถ้าสามรอบ
อ๋อ3รอบชนะ2แพ้1ก็คือครบแล้วใช่ไหมสมมติอย่างนี้
ใช่ ก็ครบแล้วแต่ว่าแต่ว่าถ้ามีแคมเปญอื่นด้วยก็คือ
อ๋อโอเค
บางแคมเปญมันเอาห้าห้าก็คือถ้าชนะสามรอบก็ลงได้เลยเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะเก็บ มันมีแคมเปญอื่นที่ต้องทำอ่ะก็คือวันหนึ่งมันต้องได้ห้ารอบอ่ะ
อ๋อ
อืมก็เลยทำให้ครบห้าไปเลย
แฮมเพิ่งรู้ ไอ้5รอบเนี่ย เฮ้ยชนะด้วย
ใช่
<laughs> เย้ขอบคุณครับผม ขอบคุณของขวัญที่น่ารักทุกคนนะ เลกาโตะโกยสมัตนะครับผมขอบคุณมากๆ
เย่เย่แรงเหมือนกันทุกคนหน้าฉันใหญ่มาก
ขอบคุณมากๆเลยเด้อ ตบมือนะ สหายน่าจะนอนกันหมดใช่ไหมฮะ <laughs> สหายนอนหายไปไหนหมดนะ นะขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะครับ
<coughs> ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ
1รอบยังดีก็ยังดีอ่ะ
Thank you เจ
มาร้องเพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอกันนะฮะมี พี่คนหนึ่ง request มานะฮะ
โดดไปข้าม request ใช่ไหม
เดี๋ยวมันร้องไปฮุกหนึ่งแล้วกันนะ เอาทีต้นฉบับแล้วกันนะ นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ หากความรักเกิดในความฝันเราจูมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแค่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำราในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ นะครับถึงตาแล้วนะ
ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอน บทกวีไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพร หากเธอมีโอกาสอีกคนจะร่ายมนต์กับสายน้ำจันทร์ จำไม่ได้ <laughs> เรียนเราตาโลกสักครั้งแล้วพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักกันได้ความฝันเราจมพิษโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนและวัน อย่างที่ฉันได้เคยต้องการอยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากัน จูบเพื่อร่ำราในความสำคัญ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
เออตบมือครับทุกคนตบมือครับ
ถูกคีย์ ถูกเนื้อเพราะว่า มีลืมกลางอากาศด้วยครับทุกคน
<laughs> เป็นเรื่องปกติครับถ้าผมไม่มีเนื้อผมก็ลืมเหมือนกันนะฮะ <laughs> ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณต้านะคุณต้าขอบคุณครับผมเมื่อกี้มีอะไรเอ่ยน่ารักมากขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณคุณออยลี่ อยากพามาห้องนี้อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณทอมสวัสดีค่ะ ดีเนาะสวัสดีพี่ออยลี่สวัสดีค่ะ น่ารักไหมติดตามได้นะคะ
โอ้โห ขอบคุณสำหรับการกดหัวใจด้วยนะฮะขอบคุณครับ คือถ้าคุณชูถ้าฝึกร้องเพลงไปเรื่อยๆนี่คือได้เลยนะบอกเลย
แย่แล้ว
ใช่
ยาก <laughs> โอเคค่ะ <laughs>
พิงได้ยังครับพี่ได้แล้วเดี๋ยวพิงพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลง
เขาจะไม่รู้
YouTube นะ ไปเล่นกันได้ฮะ
อืม